สวัสดีทุกท่านค่ะ เริ่มต้นวันใหม่ของการทำงานนะคะ เช้านี้สดชื่นที่สุดเลยค่ะ ได้ยินเสียงนกร้องไหม อยู่ตรงไหนเอ่ยนกร้อง เดี๋ยวหญิงฟ้าจะเดิน เดินไป แต่ว่าเดี๋ยวมาเอา ตะกร้าก่อน <laughs> ตะกร้าแล้วก็ เอาของกินมาด้วย <laughs> ส่วนกาแฟอยู่ บน โน่นเลยนะคะ ก็ดีหญิงฟ้า อยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับแฟนเพจนะคะ ตอนนี้ ต้องบอกว่าอากาศสดชื่นมาก น้ำทะเลก็ลงนะคะ น้ำทะเลลง เนี่ยค่ะ เห็นไหมเห็นไหม เอ้ยตะกี้เห็นตัวปูอยู่ไปไหนแล้ว มีไหมเอ่ย มีปูไหม มีปูไหม ปกติจะมีปูลม ปูลมวิ่งแข่งกันเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมเอ่ย เดี๋ยวจะสูดอากาศเผื่อ ทุกคนเลยนะคะ <laughs> นี่มาหาปูลมกันมีไหม นนมีนกด้วย นกหนึ่งคู่ โอ้ไม่ใช่หนึ่งคู่สิ หลายตัวเลยนั่นน่ะ นกเอี้ยง เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมคะ ไปไหนแล้ว นั่นนะคะ เห็นไหมจ๊ะ <laughs> เสียงคลื่นซาซา ให้นึกถึงเพลง หาดทรายทะเลสายลมสองเรา <laughs> มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา ดูที่เนี่ย อะไรจะฟินขนาดนี้นะคะ หญิงฟ้ามาที่ทะเลเป็นประจำนะคะ เมื่อมีโอกาส หรือว่าไม่มีโอกาสก็จะจัดเวลามา เพราะว่าการที่เราได้มาสัมผัสกับกลิ่นไอธรรมชาติเนี่ย เอ่อ หญิงฟ้าเคย เคย เคยบอก ใน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ อยู่ใน Facebook อะ ถ้าหากว่าท่านใดที่ติดตามนะคะ ลอง ลองเข้าไปอ่านดูว่าประโยชน์ของ เอ่อ น้ำทะเลเนี่ย มีอย่างไรบ้างนะคะ ก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปัน ได้ยินแต่เสียงฝั่งโน้นแน่ๆเลยใช่แล้ว สวยไหมคะ <laughs> สวยไหม แบ่งปันค่ะแบ่งปัน เดี๋ยวจะ ไปอยู่ตรง น้ำทะเลตรงนี้ กำลังมาละ กำลัง คลื่นมาละคลื่นมาละ นี่เนี่ยค่ะ นี่ เดี๋ยวกรอกน้ำ มาแล้ว มาแล้วก็ แผ่เมตตา บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำ ก็ขอให้สรรพชีวิตสรรพชีวิตทั้งหลาย ได้อนุโมทนาบุญได้รับผลบุญ ทุกๆดวงจิตนะคะ สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขชีวิโนขอสรรพชีวิตทั้งหลายจงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยกตังปุญญาพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอสรรพชีวิตทั้งหลายจงได้มีส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำดีแล้วด้วยกายวาจาใจแล้วนั้นเถิด ได้บุญทุกดวงจิตนะคะสาธุสาธุอนุโมทนาบุญกันค่ะทุกๆดวงจิต ไหนๆมาแล้วก็ แผ่เมตตานะคะ เชื่อว่า สิ่งที่เราตั้งใจทำดีแล้วเนี่ยก็คงจะ ถึง แล้วก็ มีดวงจิตได้รับรู้นะคะ <laughs> หญิงฟ้าก็จะประมาณนี้ละค่ะ ทำงาน ให้มีความสุข หลังจากที่ หลายๆท่านนะคะได้ได้ถามเข้ามาก็ยังไม่ได้ตอบอยู่ในห้อง inbox ก็ขอตอบ ตรงนี้เลยเนาะ <laughs> ว่า ชีวิตเราอ่ะ เราจะอยู่กัน ได้ถึงร้อยปีสักกี่คนนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ย จงทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ค้นคว้าหาตัวเองให้เจอ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองที่สุดนะคะ สิ่งนั้นแหละ คือสิ่งที่ เราจะมีความสุขในการที่ เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติปัจจุบันเนี่ยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทานศีลภาวนาต้องทำควบคู่กันนะคะ ทานศีลภาวนาทำควบคู่กัน ธรรมะจะจัดสรรสิ่งดีๆให้นะคะ วันนี้ก็ ฝากเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะจะไลฟ์สดให้ได้ชม กันด้วยนะคะก็เดี๋ยวหญิงฟ้าก็ มีงานที่จะต้อง ทำเป็นงานทางโลกนะคะ <laughs> ทำงานแบบมีความสุขค่ะ น้ำทะเลไล่ขึ้นมาแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้นะคะ มีความสุข คิดสิ่งใดสมความตั้งใจทุกประการนะคะ แล้วก็หญิงฝ้ายเองก็อาจจะสูดอากาศเผื่อ ได้ยินเสียงน้ำทะเลไหมคะ เสียงคลื่น เสียงคลื่น เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ